I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been
ครับสาม Engine Parts นะครับ วันนี้เรามาพบกับ Chevrolet Optra เครื่อง สอง ZZGE VVTL-i กันนะครับกำเนิดการวางเครื่องตัวนี้คือจริงๆเนี่ยเจ้าของเขาอยากวาง สาม เอส แต่พอดีทางอู่ไม่มีเครื่อง สาม เอส เลยตอนนี้เครื่อง สาม เอส มันขาดตลาดเนาะมีแต่ สาม เอส Turbo ก็เกินงบของเจ้าของไปเสนอ เค ยี่สิบสี่ ก็เกินงบเจ้าของไปเจ้าของเจ้าของก็บอกว่าอ่ะงั้นลองวาง สอง ZZ ได้ไหมโอเค สอง ZZ ก็มีของนะครับ เจ้าของอยากวางเราก็จัดให้ ตัวนี้เป็นเครื่องเกียร์ออโต้นะมาจาก body Run X ซึ่งเครื่องตัวนี้ก็มีสอง body ที่เราเห็นเป็นเกียร์ออโต้นะ ไม่แน่ใจว่าตัวโลตัสมีหรือเปล่านะ ผมจำไม่ได้เหมือนกันพอดีค่อยท่องเรื่องเครื่อง สอง ZZ แต่ว่าเท่าที่เห็นก็คือมี Celica Gen เจ็ด กับตัว Corolla Run X นะครับ ที่เป็นเครื่องตัวนี้นะ แต่ที่เป็นเกียร์ธรรมดาที่เคยเห็นก็คือมีโลตัสอีกตัวหนึ่ง Lotus X Exit X G ผมผมผมเรียกไม่ถูกอะนะแต่มันมี body หนึ่งเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู แท่นเครื่องไม่ได้ตัดเจาะตัวรถนะครับ ก็คือทำแท่นเครื่องเข้าหา ตัวแท่นเครื่องเดิม สามารถรับน้ำหนักเครื่องตัวนี้ได้ ข้างหลังก็โล่งพอสมควรจาก Engine Room คือตัวสาม เอส เนี่ยดิ่งๆเนี่ยท่อ ไอ ดี อยู่ตรงนี้ แล้วก็ตัว Manifold ที่เป็น Header อยู่ตรงนี้ แต่พอเครื่องมันเป็นลักษณะเนี้ยมันก็โล่งพอสมควร ตรงนี้ก็เป็น Intake Manifold แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น Exhaust Manifold นะครับ ก็ที่พื้นที่เนี่ยมันก็สามารถ service ได้ง่ายดายรถเนี่ยเป็น Optra น้ำหนักก็เยอะพอสมควร น้ำหนักหนักพอสมควร แต่ว่าก็ไม่น่าเกลียดนะ ผมขับจน L ยกอ่ะ มันก็พา body นี้ได้ไปไปได้โดย โดยยังไงอ่ะ โดยโดยที่มันพยุงตัวมันไปได้อ่ะอ่ะตรงนี้ดีกว่า พอดีไม่เคยวางและไม่เคยขับด้วยรถคันนี้เป็นคันแรกที่ทางเราได้วางนะครับสองอ่า ตัวหม้อน้ำนะครับพอดีเจ้าของเขาประสงค์ ที่จะใช้หม้อน้ำเดิม ทางเราก็ไล่ระบบหม้อน้ำเดิมก็คือถังพักน้ำอันเดิมอยู่ตรงนี้หม้อน้ำเดิมซึ่งเป็นท่อตรงนี้ที่มันเกะกะเนี่ยมันไม่สามารถเอาลงล่างได้เนาะพอดีเนื่องจากมัน เวลาวางข้างล่างแล้วมันตึง เดี๋ยวตรงนี้มันเป็นพลาสติก ตรงนี้ก็เป็นพลาสติกก็เดี๋ยวมันจะมีผล ต่อการใช้งาน ก็เลยอ่ะขออนุญาตไว้ด้านบนแล้วกันนะครับ ภายใน เดิมๆเลย คันเกียร์ไม่ได้แปลงนะครับ จอไมล์ไม่ได้แปลงนะ จอไมล์ขึ้นครบทุกอย่างก็คือมีวัดความร้อน เกจ์น้ำมันความเร็วตำแหน่งเกียร์แล้วก็วัดรอบนะครับ พอดีตอนนี้ถอดแบตเตอรี่ทำถาดแบตอยู่ก็เลย ไม่ได้ถ่ายรีวิวให้ดูเนาะ เดี๋ยวมันมีรีวิวตอนขับ ก็วิ่งดีนะ L แม่งยกเลย อ่าเดี๋ยวลองดู L แล้วกัน มันมีมันมีทั้ง วี วี ที ไอ แล้วก็ วี วี ที ไอ แอล มี วี วี ที เปิดแล้วนะ เนี่ยเห็นไหม สังเกตว่าเสียงมันจะเปลี่ยน คือตรงนี้ก็ พอประมาณอะความเร็วเท่านี้ เกียร์เท่านี้ ก็โอเคนะ ในระดับหนึ่ง รถ body มันหนักด้วยอะผมเคยแก้ตัว สอง แซด แซด ที่เป็น body Altis ก็ไม่ได้วิ่งดีเท่าคันนี้นะ คันนี้ก็เออ การใช้ชีวิตประจำวัน ขับลอยๆ ขับให้ L ยกสนุกสนุก มันก็สนุกอะ ไม่เคยวางเลย ตัวนี้ลูกค้าเขาเสนอมาให้เราลองวาง ก็ลองวางดู ออกมาก็ถือว่าโอเคนะ มันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะเดิมๆมันเป็นเครื่องพันหก แบบนี้มันก็เป็นเครื่องพันแปดแฝงด้วยระบบ แปรผันวาล์ว วี วี ที ไอ แอล นะครับ เมื่อกี้ก็ลองเหยียบให้ดูแล้วว่า L มันเปิดช่วง หกพัน คันนี้ท่อไอเสียยังไม่ได้ทำพอดีลูกค้าก็จะไปผสมทำเอง เราก็ ให้ลูกค้าเอาไปทำเอง แต่ว่าควรจะทำนะครับ ดีกว่าไม่ทำ เพราะว่าตอนนี้คือท่อมันก็เล็กไป แต่มันจะมีปัญหาเรื่องการระบายไอเสีย ตอนนี้เครื่อง V เครื่องตัวเนี้ย สอง แซด มันก็เริ่มแพงแล้วนะ ราคาก็เอาเรื่องอยู่ น่าจะมี เครื่องเกียร์ตอนนี้น่าจะมีเลขห้าหมื่นแล้วอะ <laughs> อันนี้คือเสนอลูกค้าลูกค้าเสนอมาเราก็เลยเออจัดให้เป็นสิ่งที่ท้าทาย เครื่องที่เราไม่เคยวาง ความเร็ว วัดรอบ เกจ์น้ำมันความร้อนขึ้นตามปกติแบบฉบับของเรานะครับ ตำแหน่งเกียร์ขึ้นปกตินะครับ ตรงนี้เราเน้น ปกติก็คือเน้นแดชบอร์ดที่เป็นเดิมๆ standard เพื่อความสวย นะฮะ อ่ะ ก็รีวิวสั้นๆ คันนี้แค่นี้พอ อ่ะ โอเค สนใจวางเครื่องนะครับ สามารถติดต่อได้ สาม Engine Parts ศูนย์ แปด หก หก สอง สี่ ห้า เก้า สี่ สอง นะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดตอนนี้ถ้าเสี่ยงเรื่องโควิดก็ มีบริการรถสไลด์ไปรับถึงบ้านนะครับ อ่ะ โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ